สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอัญอัญ
สวัสดี
ชาแนล นะคะมื้อนี้ฮักกะสิมากินคือเก่า อันนี้เราจะเป็นตำป่านะคะ ดู
ปากซีดมากเลย ไม่ไหวเลย
ตำอะไรนะนะตุ้มที่สั่งอะ
ตำป่ากับตำปูปลาร้าจากร้านตำกระฉูด
ร้านตำกระฉุดอันนี้คือเราสั่งมานะคะ เราไม่ได้ตำเอง อันนี้ก็สิเป็นผักแก้ม อันนี้เป็นผัก ผักน้ำแม่นเนาะผักน้ำ
ไม่รู้จัก
มาไม่ตุยโอเคค่ะ มาได้ค่ะมากินน้ำกัน แบบจัดจานนะตอนนี้ เคยกินไหมแซ่บเด้
มาเริ่ม
เริ่มจ้า
ต้องมีผักสีเขียวเนาะวันนี้ไม่ได้ซื้อ
เป็นจมูกพอเลย
อันนี้ก็เขียวอยู่ไม่ใช่
ผักสีเขียว ต้องมีผัก
อืมจะเผ็ดเลย
จะมีบอก
เผ็ดแต่พี่แต่ว่าบ่เผ็ด
อืม
อ๋อคือหยาบ
ไม่ต้องไปดมหยาบเหรอ
ไม่แต่มันบ่สุกบ่เออ
แต่
มาได้
กินการหยอดที่ละต้นมีใบ
อืมคุณต้องมีใบมาเด้อค่ะ
บ่ เผ็ดบ่
แสบปากความ
แบบจัดจัด
เอาคมๆบอก
เป็นคิ้วๆอ่ะ
ใส่ไปคม
อืมอะไรผม
อืม
มันหยาบเนาะ
อืม
แก
นี่นะ
เจ็บปากได้ยินมาอยู่ไกล
งานก็มาซื้อใหม่วะ
ได้ยินดอกเนาะ
แต่ว่าจะไปหากินเขา
กินแบบยั่วๆ
อืมเผ็ดหยวกมันยังสวยเลย
อือฮึเนาะ
บอกหืม
มีแต่กินนี่แหละค่ะบ่มีอันบ่มีคอนเทนต์อื่นแบบ ไปถ่ายคลิปแบบเดินถ่ายอะไรแบบนี้หรอกมีแต่กิน
ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหน
นะเอาแก้วมาให้นะอืมเผ็ดแห้งพี่น้องมาเด้อ
ใจใส่
เสียบพร้อมทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
ฮะเป็นไงบอกว่าไปเฮ็ดงานมื้ออื่น
อืมแต่สิพักน้ำนะคะแซ่บอยู่ผู้ใหญ่ค่อยขึ้นนะ อืมน่าตุ
เผ็ดมาก
แต่มันแซ่บ
เปิดเลย เปิดค่ะ
อืม
สุดยอดเลยเนาะตุ่นโอ้สวงเลย มื้อนี้นั่งรถเมื่อยค่ะ สวงแล้ว
อนุสาวรีย์ร้านค้ายังเยอะเหมือนเดิมไหม
อืม
ร้านค้า
อืม
ไม่มีเลยเหรอ
นะคะ มาแบบอนุ
อืม
วงเวียนใหญ่เลยค่ะ
ป้าโถ
ตอนแรกคิดว่าอนุเอ้า เบิ้งเพชร
ว่ามันหมุนไปหมุนที่สีไก่
นั่งรถจนเมื่อยเว้ย ปะไก่
นั่ง บีที เอส ไปแป๊บเดียวขนาด บี ที เอสยังยังชั่วโมงหนึ่งเลยนะเอาจริงๆ
ไม่ มันไม่ได้นั่ง บี ที เอส ไงขึ้น ไปหาหมูยูมอก่อน
ประมาณสี่สิบห้านาทีอะจากสถานีอ่อนนุชไปสถานีวงเวียนใหญ่อะ
ขึ้นสี่ศูนย์ ขึ้นสี่ศูนย์ แล้วก็นั่งยาวมาเลยตั้งแต่หน้ามอน่ะ
ไม่ใช่แต่ว่าบ่เผ็ดแต่ว่าซีดปากว่ะ
ตั้งมาตั้งเลยที่บนนี้
อืมเผ็ดจนปากเตือน <laughs> ปากโพ
แต่คิดว่ากุ้งยัง
สะใจเหรอพี่น้อง อยากเผ็ดๆแบบมันสิได้ซวงนะ
เผ็ดแต่อร่อยเนาะ
อืม เหี่ยวกับแสบคือเก่า
มันก็ไปซื้อไม้มาติดดิ
อืม
มันได้ยินอยู่
อันนี้คือหอย หอยเขาเอิ้นหอยหยังหอยเชอรี่ หรือหอยหน้ากับบรู
แล้วโอ๊ย มันจะมาหายนางร่มปะ
เอออันตั้งแต่วันนั้นเลยเหรอ
ใช่
เอามากินนะน้องอัง
มันจะบ่เน่าบอก
มัน มันสีเน่าหั่นล่ะก็สิบอกว่าเอามากินนะ
เน่าแล้วมั้งนี่ เยี่ยนที่เต็มมาตรฐานอยู่ แต่มันไม่มีเครื่องนะเครื่องมันหมด มันจะเน่าไหมอ่ะ
กินมึงเด้อ
ตั้งแต่วันนั้นละ หายเบิ่ง
เว้ย
อยู่บนตัวผู้เนี่ย ตัวผู้ก็จะแหล่นะคะทุกคนมึง ขึ้นได้รับ ที่นี่คือเราแหละ
เผ็ดว่า
อืม
อร่อยนะ
อร่อยมาก จวด
เพื่อนเคยไปเก็บบ่
เคยไปนะ
ไม่ใช่ เขาเคยไปเก็บอยู่ภูงอย
อีกงอย
ไม่เคยกินแต่ว่ามันก็เหมือนผัก ผักกันจองนะภาษาไทยเอิ้นอีหยัง
ผักกันจับ ผักล่มติ
พักกันจอด
ถ้าไทยผักตบชวาเห็นไหม
อีหยังก่อน
ผักอะไรอ่ะ ผักยังก่อน
พักปอดบานเฮ้าบอก
จัก มันหยาบอีกแล้ว คายอีก
มันต้องลวกอันนี้ก็นี่นะตุ่ม
ไป
คือถ้ามันแก่นะมันกินไม่ได้เลยเออ
กินตรงยอดมันอ่ะ
จับมือแข็งๆมันกินบ่ได้เลย
มันหยำบ่ขาดเลย
อืม
มันไม่เหมือนสายบัวเนาะ
เนียน เนี่ยตั้มสายบัวกุ้งสดเนาะ
อืม วันหลังตำสายบัวกุ้งสดดีกว่า
อืม ทำเองนะ
อย่าตามนักเลย
อืม แซ่บบักคัก
ติดนี่
อะไรอ่ะ
แล้ว
อืมกินตำบักหุ่งกับน้ำนักเลย
ลองไปสั่งดูนะคะส้มตำร้านนี้
โอเค
อร่อย
ใครใครใครที่ชอบความซาดิส
ชิมเบิ่งเอา
อืมตำซาดิสนะ
อ้าวแสบหู
นะตุ่ม test test ดู มันยังได้อยู่ปะ
อ่า สีมันคือเป็นสีเปลี่ยนๆแล้วบ่
หอยนี่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ซื้อมากินมาเบิด คุยกันที่ซื้อในกระเป๋าวะ
นี่เลย
เน่าปะ ได้ไหม บ่ได้ทิมทิมทิม
<laughs> บ่ได้กะทิมันตัว
เตือไปหนิมเลย
ไม่ใช่หอยเขาไม่ดีนะแต่ซื้อมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมันก็สมควรไก่การ
ลองมาซิมบอกว่ามันดีบ่
เราฝืนเอง
อืมจะที่ชูในกระเป๋า
อืมเด้อ
หมักแม็กคือบอกมา
นี่เด้
กระดาษเปียกเหรอ
กระดาษเปียก
ไม่
เปียกน้ำไม่ดีจ้ะ
กระดาษแห้งนะ
กระดาษแห้งอยู่หลังรถอะ
ของอันนี้อยู่ในกระเป๋า
ที่เข้าไปเอาหรือที่เอาอยู่หลังรถ
อืม
เปิดเปิดได้อยู่ป่ะช่วย
เปิดเปิด
เปิดทางไหน
มาเด้อค่ะมาเด้อ
ล้างได้
หลัง
แซ่บแซ่บกินหลายคนมันจะแซ่บ
แล้วเรามาเปิด
<laughs> มันบ่มีหมองเปิด ดึงคือเลย
เรียกเงินมาได้ โอ้นี่
แต่ไม่อ่านซะดีวันดีได้ละได้ละ
ได้บ่ได้บ่
เออ
มันมีมังกรอยู่
เออแล้วมันเป็นนั่นน่ะ
นี่บ่
เออ ตุ้ยตุ้ยเดี๋ยว อืมเปิดใหม่มันมีขนมอยู่
เป็นจังไดล่ะมัน
กู
ตัวใด
มันมีถุงค่ะไอ้ บราวนี่ไหม
มันมานี่แบบนี้เนาะนี่เนาะ
ถุงสีดำๆขนมบัตเตอร์
อืมคือหมกใจว่ะ
เอาออกมาเลย
หนูอยู่บ้านนอก
หลังเนาะ
มันมีถุงเดียวนั่นแหละอยู่ในนั้นอะ
นี่บ่
อืม
ได้บ่
ใช่
คือลงแห่
เออมันต้องเป็น เอางั้นละ
นั่นคือ
เห็นแต่แขนไปก่อนพี่น้อง
อืมหายแล้วพี่น้อง เพชรแห้ง ขนมแกเพชร
เผ็ดจนพูดไม่ออกค่ะ
สั่งมาบ่นะจุ สั่งมาบ่
ซื้อที่หน้าคอนโด
อันนี้อร่อยนะ เหมือนในเซเว่นอ่ะ
ใช่
อืม แสบกับแสบเพชรกับเพชรบาน เราจะไม่ยอมแพ้นะคะทุกคน เข้าสิสู่ต่อ เข้าสิบ่มีถอย <laughs> แล้วเข้าสิบ่หยุด
สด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 อย่างเดียวเหมือนกันไม่ต้องเกียร์นะ
เราไม่เลือดนักสู้
อืม ตายเพราะเหยื่อ
พรุ่งนี้ทำให้ขี้เกียจจะ ทำคอนเทนต์แกงหน่อไม้ดีกว่า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมืออื่นสิมา
วงเล็บใหญ่ๆ
แกงหน่อไม้ให้ เบิ่งนะคะทุกคน
วงเล็บใหญ่ๆถ้าไม่ขี้เกียจ
บ่ขี้เกียจดอก
อ๋อเผ็ด
แล้วนั่นสิฝากกลับมา พรุ่งนี้ไปเรียนกลับมาแล้วจะมาแกงหน่อไม้
ปากเบอร์ฮอตเพดานฟ้าเลย ปากแห้งเวอร์อยู่แล้วแห้งใส่ตึม
อืมคุณนึงเบิกคุณนึงเตือนด้วยค่ะ ซบเตือนเหรอตอนเนี้ย
เอา
พอระตุย
ยังยอมแพ้ไหมล่ะ
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขา
บ่ของมากินล่ะ
กินกับยังล่ะบัดนี้
อืมสิแมว
ต้มไข่ อืม
พ่อใหญ่นนท์ไม่ทำกับข้าวเหรอ
ทำ แกเผ็ดก่อน แต่กันยังสิบแต่กับบ่หยุดนะคะสีสู่ต่อเสียให้เบิด
ก็เหลือเห็ดตำพริก พันเม็ดร้อยเม็ดไป
ไปให้สุดหยุดที่โรงพยาบาลสุขุมวิท
ของห้างเนาะ อู้ เผ็ด
ทำเพื่อตีเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ
ฟ้ามันกล้ากินมันนะ ทำไมมันเป็นสีดำๆอ่ะปูดอง ปูดอง
อืม สวงแห้ง
อืม
แซ่บบ่ ไม่เค็มใช่ไหม
มัน ไม่เท่าไหร่ อ๋ออันนี้มันเป็นปูเค็ม
อืมอืมอืม
แต่อันนี้ไม่เค็ม
เออมันเค็ม
อืมอร่อยค่ะที่สุด
เค็มเลย
อืมโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกินต่อก่อน สำหรับคลิปนี้กะจบไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาแกงหน่อไม้ให้เบิ่ง โอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยค่ะบ๊ายบาย